สวัสดีครับ วันนี้ติดใจนะครับ ก็เลยมาเปิดอีกกล่องหนึ่ง เป็นกล่องยูเว่นะครับ จูเวนตุส การ์ด trading card set นะครับ กล่องนี้มีทั้งหมดกี่ใบ 51 ใบ เป็นการ์ดธรรมดา 50 ใบ แล้วได้ลุ้นลายเซ็นหรือว่าลุ้นใบรัน 1 ใบนะครับ โอเคเริ่มเลยครับ แกะได้ไหมโอเค ก็จะแพ็คมาคล้ายๆเซตเมสซี่นะครับ ตัดเลยเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวจะให้ออกเสียงให้ฟัง <laughs> โอเค ใบแรก ใบแรกมา ใคร
จิออจิโอ ชาลินี
จอร์จิโอ คิเอลินี ใบที่สอง นี่เป็นใบ base card ละ ใคร
อเล็กซานโดร
อเล็กซานโดนะครับ แบ็กซ้าย ไปต่อไปแนวตั้งแล้วมั้ง
เดนิโล westonmckennie
westonmckennie คนอเมริกันนะครับคนนี้
โรดริโก เบนแตนคู
โรดิโก เบนทังกู ทำไมดูชัดหล่อ
ลูก้า เปเล รินี
ลูก้า เปเยกินี
หน้าตาดีหมดเลย
คนอิตาลี
เฟเดริโก ชิซ่า
เคียซ่า คนนี้ก็ดาวเด่นบอลยูโรนะครับ
พอลโล เดบาล่า
เปาโล ดิบาล่า
เฟเดริโก เบอร์นันเดชี อ่านถูกเหรอ
ถูก
เดเนล่า ลูกานี
ดานิเอล ลูกานี อันนี้เป็นใบ พิเศษ เป็นแนะนำทีมชุด ทีม away team อันนี้ก็เป็นใบแนะนำสถานที่
อัลวาโร โมราตา
คนนี้คนสเปนนะครับ นี่ ใคร
อารอน แรมซี่
อันนี้เป็นคนเวล จากอาร์เซนอล
เฟเดริโก เบอร์นาเดชชี
คนเดียวกับเมื่อกี้แต่เป็นใบ celebration เป็นใบฉลอง
แมทเทีย เปริน
คนนี้โกดาวรุ่งนะครับแต่ไม่ค่อยได้รับโอกาสเท่าไหร่
ข้างหลังเป็นไงนะ
celebration
จี โอจิโอ ชาลินี
เคียเลนี่ คนแรก
จำเฮ้ย อ๋อ
อันนี้เป็นใบอะไร หมอเป็นใบแนะนำสถานที่ของแมคคินนี่ อ่ะ
มอยคีน
แต่ว่ามอยเซคีนก็ได้
อาเวโร โมราตา
นี่ก็เป็น ท่าฉลองอีกเหมือนกัน celebration
เลโอ โบนัชชี
เลโอนาร์โด โบนุชชี เป็นแนะนำสถานที่เหมือนกันตูริน
อาเดรีย แลบิลอต
อาเดียงลาบิโอ คนนี้คนฝรั่งเศสชื่อเลยอ่านยากหน่อย ต่อไปน่าจะ celebration เหมือนกัน
เวสตัน แมคคินนี
เป็นท่าดีใจของเขา
เฟเดริโก ไชซ่า
เคียซ่า
มานูเอล โลคาเตลลี่
นี่อ่านถูกเป๊ะเลย
มาทีฟ เดอไลท์
<laughs> อันนี้อ่านยากคนฮอลแลนด์ มัตตายเดลิก
ดีเจน คูรุสวากี้
เดยานคูลูเซฟสกี้อันนี้อ่านยากเหมือนกัน
เลโอนาร์โด บอนุชชี
เออ
อาเดรีย ลาบิลอต
ลาบิโอ
ลาบิโอ ลาบิโอ
title winning นะครับ
ไอรอนแรมซี่
คนเดิมคนนี้ มัตไทเดลิก
มัตไทเดลิก มัตไทเดลิก
เดี๋ยวไปใบที่มันแวววาวช้าๆเนี่ยนะข้างหลังแต่ตอนนี้เร็วๆก่อนก็ได้
เจอร์จิโอ ชาลินี
เคียเลนี่
เปาโล เดบาลา
ดีบาร่าท่าเท่เลยท่าดีใจ
วูเจียส
อันนี้วอตเชียเชสนี่หนานยากมันคนโปแลนด์
มาเทียสเดลิก
เกือบถูกมาไทเดลิก
มาไทเดลิก จีนคือโด ยูอันคัตลาโด
เกือบถูกฮวนกัวดาโด คนโคลัมเบีย
แมสซิมิลิโน อาลากี
เกือบถูกอเลกีเป็นโค้ชนะครับคนนี้
ฟาบิโอ ไมลติ
อันนี้เป็นดาวรุ่ง ดาวรุ่งจะมี RC อยู่มุมซ้ายบน เป็นใบแรกของเขา อันนี้สนามนะมั้งสนามอะไร
อาริอันสเตเดียม
สนามของยูเว่
จูเวนตุส
อันนี้ RC อีกใบหนึ่ง
คาร์โล พินโซ จิโล
บางไม่รู้อ่านไม่ออก
ดีเจน คูโรฟสวากี้
เดยันคูลูเซฟสกี้
อาเธอร์
แต่มันเป็นคนบราซิลเขาเลยอ่านอาตู
อาตู
อันนี้สนามมั้ง อ๋อ แนะนำสนาม
โอ้
มีท่าดีใจอ้าวใบหลังอย่าเพิ่งให้เห็น
เดนิโล เชียด สวัสนี
เชสนี่
อ่านว่าอะไร
วอตเชียเชสนี่ อันนี้ถ้าดีใจนะ ค่อยๆเปิด เอาไม่ใช่เป็นชุด home kit ต่อไปเดี๋ยวแนะนำสถานที่ กัวดาโดนะครับ เอ้ยใบสุดท้ายยังไง ยังเนาะ ใบนี้ RC ค่อยๆเปิด
เคียวจอร์
นี่อ่านอะไรไม่รู้ ไม่รู้จักเหมือนกัน
คิโอ เจอจี้คิโอ
อันเนี้ย
แมทเทียเด ซิลิโอ
อันนี้ก็อ่านไม่ออก <laughs> เอ้า ยังไม่ใบสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ละ
สุดท้ายค่อยๆลุ้นหน่อย ค่อยๆเปิดดูดิ ดูชื่อมัน ชื่อออกมาเนี่ย อีกด้านหนึ่งพลิกด้านกลับมา พลิกหัว จะเป็นใครครับ ใบพิเศษ
westonmckennie
รูด ค่อยๆรูดให้ดูเลย จะเป็นรันเท่าไหร่เนี่ย westonmckennie โอ้ถือว่าสวยอยู่ ลองหมุนข้างหลังดิ หมุนข้างหลัง รันเท่าไหร่วะ ใบที่2จาก 75 ใบนะครับ ก็ได้ใบรันของ westonmckennie มา โอเค มันจะแวววาวหน่อย โอเคครับ จบแค่นี้ครับ มาต่อกันกล่องหน้านะครับ สวัสดีครับ